รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุยหลังข่าววันนี้พบกับผมวุฒินันท์จันมาครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวนะฮะในพื้นที่ของ EEC วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับชลบุรีถือว่าเป็นศูนย์กลางของ EEC เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอยู่ขนาบข้างระหว่างระยองและก็ฉะเชิงเทรานะครับในส่วนของชลบุรีนั้นความเคลื่อนไหวเอาเป็นว่าตั้งแต่ต้นปีมาเลยแล้วกันนะฮะจนในระยะของปีนี้นะฮะเอาแค่ปีนี้ก่อนนะครับว่าในด้านของการท่องเที่ยวนั้น แล้วก็การสอดคล้องเกี่ยวกับ EEC นั้นจะมีการสอดรับกันยังไง เพราะชลบุรีนั้นถือว่ามีความหลากหลายนะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยว นะฮะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่มีหลากหลายรูปแบบทั้งเชิงวัฒนธรรมทั้งทางธรรมชาติ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานพัทยาครับซึ่งท่านอยู่กับเราวันนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามในส่วนของบรรยากาศการท่องเที่ยวก่อนละกัน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ เจอรุมเร้านะฮะจากไอ้เจ้าโควิดเนี่ยนะฮะบรรยากาศการท่องเที่ยวของชลบุรีหรือว่าของพัทยาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยมันคงไม่ได้เป็นแค่เฉพาะพื้นที่ของเราหรอกที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดนะครับแล้วก็คงไม่ใช่แค่เรื่องต้นปีด้วยซ้ำมันจริงๆแล้วมันย้อนไปได้ตั้ง2ปีกว่าๆแล้วนะครับที่เราเจอกับเรื่องสถานการณ์โควิด
ครับ ครับ
นะครับแต่สำหรับพื้นที่ของชลบุรีเนี่ยต้อง เราเจอผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับไม่ใช่แค่เรื่องโควิดหรอกในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลกระทบกับเรื่องท่องเที่ยวมาเยอะมากแต่ว่าเรื่องของโควิดแน่นอนว่ามันยังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง เรียนรู้จากสิ่งอดีตแล้วก็พยายามจะปรับตัวแก้ไข ในสิ่งที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ให้มันดีขึ้นให้ได้2ปีที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวสำหรับภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งเอกชนแล้วก็ทั้งชุมชนหรือทั้งชาวบ้านนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเจอก็คือว่า ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันมีทางออกอยู่เสมอแล้วก็เกิดขึ้นมาในสิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขได้นะครับจะเห็นว่าหลายๆครั้งที่พอเริ่มจะดีเจอปัญหาขึ้นมานะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวหายไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติซึ่งยังเข้ามาในพื้นที่เราได้น้อยมากนะครับหรือคนไทยเองซึ่งอาจจะเจอเรื่องของภาวะ
ครับ
ความไม่มั่นใจนะครับความกลัวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เดินทางแต่ว่าสักพักหนึ่ง เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายทุกอย่างมันก็จะกลับมามันก็จะเป็นลูปลักษณะนี้ตลอดนะครับสำหรับพื้นที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆจังหวัดท่องเที่ยวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นชลบุรีเองที่เรารู้จักกันเรื่องของพัทยาบางแสนสัตหีบหรือแม้กระทั่งจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศนะครับแต่ว่าถ้าจะลงรายละเอียดในเรื่องของจังหวัดชลบุรีแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเราคงต้องย้อนไปถึง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันสาหัสจริงๆเพราะว่านักท่องเที่ยวเองเนี่ยหายไปประมาณ 99% นะครับนั่นหมายความว่าสมมุติว่าเคยเข้ามาในพื้นที่เรา100คนเนี่ย
99 เลย ครับ
เหลือคนเดียว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่เข้ามาเที่ยวอยู่ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสภาพที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นสัก10คน20คนจาก100คนแต่มันไม่มีโอกาสที่จะกลับไปเป็น100คนเหมือนเดิมณเวลานี้
อืม
นะครับต้นปีที่ผ่านมาเราเจอเรื่องของโควิดเนี่ย เป็นระลอกใหม่ระลอกของปีใหม่นะครับพอดีซึ่ง
ครับ
อย่างข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเตรียมตัวค่อนข้างทันพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการ
ครับ
ที่จะ โอมิครอนที่ระบาดค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวค่อนข้างดีเนี่ยทำให้ แน่นอนผู้ประกอบการเริ่มที่จะรู้หาทางออกได้แล้วก็คนนักเที่ยวเองก็เริ่มที่จะ
ครับ
รอคอยว่าถ้าหมดปัญหาไปก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ประคองตัวได้นะครับยังไม่ถึงกับขนาดที่แย่ไปกว่านี้นะครับแล้วก็หลายๆมาตรการที่ทางภาครัฐออกมาเนี่ยนะครับทำออกมาเนี่ยผม
ครับ
ทางททท.เองเราก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ สามารถที่จะดึงเอา นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับเข้ามาได้นะครับภายใต้บรรยากาศของการท่องเที่ยวเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเห็นการท่องเที่ยวของคนในประเทศมากขึ้นนะครับที่จะเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับโควิดภายใต้มาตรการที่ดูแลอย่างเข้มข้นแต่ว่า
อืม
ยังไม่ทิ้งเรื่องท่องเที่ยวซึ่งเราถือว่าเป็นปัจจัยที่5 ของชีวิตเราก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเลขผมว่ามันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมากราฟจะเพิ่มขึ้นจากเราจาก 1% นั่นคือแย่ที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นมาแต่ว่าในปีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่ามันน่าจะกลับเข้ามาอย่างน้อยๆก็ 10-20% อยู่ในภาวะที่ดีขึ้นกว่าปีก่อนหน้านี้ครับ
ในขณะเดียวกันการคาดหวังการเข้ามาของนักท่องเที่ยวนะครับท่านผอมองว่า จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือต่างชาติมากกว่ากันในระยะที่จะถึง
สำหรับพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่ ได้เปรียบก็คือว่าเรามีทั้งตลาดที่เราเรียกกันกลุ่มเป้าหมายคนไทยและกลุ่มต่างชาติอยู่ในอัตราส่วนที่ค่อนข้างจะ balance กันอยู่นะครับสมดุลคือต่างชาติจะอยู่ที่ประมาณ 70%
ครับ
นะครับในพื้นที่ของเราแล้วก็คนไทยจะอยู่แค่ 30 นะครับซึ่ง เมื่อเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่า 70% มันหายไป 30% ที่เหลืออยู่คือตลาดที่พร้อมที่จะเข้ามา แต่ว่าแน่นอนคนไทยเองก็ไม่ได้พร้อมตลอดทั้งที่จะกลับมาทั้ง 30% ที่เป็นอยู่
ครับ
ดังนั้นก็อย่างที่บอกนะครับมันก็เหลือแค่ 10% 5% เท่านั้นเองที่เข้ามา แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นพื้นที่ที่เป็นที่รู้จักนะครับในแง่ของชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นแหล่งเที่ยวระดับโลกนะครับพัทยาเองก็ตามบางแสนหรือสัตหีบหรืออะไรก็ตามตรงนี้เนี่ยทำให้ จังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเป้าหมายแรกที่ทางรัฐบาลที่ต้องการที่จะให้มีการผ่อนคลายขึ้นมาเป็นพื้นที่ที่เราเรียกกันว่า Blue Zone หรือพื้นที่สีน้ำเงิน
ครับ
ดังนั้นเราก็สามารถที่จะใช้โอกาสตรงนี้ครับในการที่จะดึงเอา 70% ของต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาได้บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้เราดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับคนไทยเป็นหลักแน่นอนแต่ว่าการที่เราจะเปิดผ่อนคลายแล้วก็ เราไม่ทิ้งตลาดต่างชาติเรายังต้องทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็พยายามที่จะดึง คนต่างชาติให้เข้ามาเพื่อจะเติมเต็มไอ้ 70% นั้นนะให้มันกลับเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดนะครับอันนี้คือข้อดีของเราว่าถึงแม้ว่าเราจะต่างชาติจะหายไปเยอะแต่คนไทยเองด้วย location ด้วยความการเข้าถึงที่ง่ายนะครับของจังหวัดเราไม่ว่าจะมาจากทางภาคอีสานหรือจากทางกรุงเทพทางส่วนกลางจากทางภาคอื่นๆเนี่ยมันมีเครือข่ายหรือการเชื่อมโยงทางคมนาคมเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้ง่ายนะครับนี่คือข้อดีของเราอันที่2ก็คือว่า ส่วนหนึ่งก็คือ เรายังมีทรัพยากรท่องเที่ยวหรือเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่มันสามารถที่จะเรียกว่าขายได้ตลอดดึงดูดได้ตลอดนะครับ อย่างกรณีของทะเลเองเนี่ยนะครับถือว่ามาได้ทุกฤดูอยู่ละนะครับสำหรับคนไทย
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เราไม่ได้มีแค่แหล่งท่องเที่ยวแค่นั้นนะครับ หลายๆแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องของเรามองว่าตัวทรัพยากรท่องเที่ยวเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมไปในเรื่องของ โรงแรมที่พักใช่ไหมครับหรือร้านอาหารนะครับหรือว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นกิจกรรม
ครับ
สวนน้ำธีมปาร์คต่างๆหรือการแสดงโชว์ต่างๆเนี่ย เหล่านี้ มันเกิดขึ้นหรือว่ามันมีให้บริการอยู่อย่างครบวงจรในพื้นที่ของเราอันนี้คือจุดขายที่ดีที่ไม่ต้องเดินทางไกลแต่สามารถจะสัมผัสได้ถึงความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว อันนี้คือมันเหมือนกับเรามีเมนู
ครับ
อาหารที่หลากหลาย นะครับพูดง่ายๆที่ไม่ว่าจะชอบแบบไหนก็ตามไลฟ์สไตล์ของคนไทยเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะหลังจากที่มีโควิดขึ้นมาหลายคนอาจจะ ไม่ได้ทำงานในออฟฟิศกลายเป็นว่าทำงานอยู่จากบ้านมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็มีเวลาที่จะท่องเที่ยวมากขึ้นในวันธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับแทนที่จะมาในพื้นที่ของชลบุรีแค่เสาร์อาทิตย์กลายเป็นว่ามาเป็นวันธรรมดามากขึ้นนั้นแหล่งท่องเที่ยวเองหรือว่า ตัวที่เป็นเรามองว่าเป็น destination เนี่ยอย่างเช่นร้านอาหารโรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวเองเพื่อที่จะให้รองรับกับพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไป หลังๆมาคุณพี่อาจจะเห็นว่าคนมา พัทยาหรือมาชลบุรีเนี่ยไม่ได้ จำกัดอยู่แค่ คนที่จะมาเล่นน้ำทะเลเท่านั้นแล้วล่ะหรือมาเล่น
ครับ ฮะ
banana boat มาล่องเรือ
ครับ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยมาเพราะอยากจะมา ชิมหมึกซาชิมิ
อื
ที่มันสดๆออกมาแล้วตกด้วยตัวเองเป็นคนตกเอง
ม ครับ
ขึ้นมาแล้วมาหั่นกันสดๆอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือสิ่งที่ร้านอาหารเองหรือโรงแรมเองหรือว่าผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยต้องปรับตัวเองว่าจากเดิมเขาเป็นคนจับหมึกให้ตอนนี้เขาจะให้นักท่องเที่ยวไปจับเองละ
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ใช้ชีวิตหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวอยู่ด้วยกัน ภาพลักษณ์ของชลบุรีในการเป็น EEC เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือว่า แน่นอนมันเป็นเรื่องของการมาลงทุนมาทำงานในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าเรื่องของการค้าการพาณิชย์ต่างๆนั้นคนต่างชาติจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของชลบุรีเนี่ยเยอะนะครับแล้วส่วนหนึ่งพอมีโอกาสเนี่ยเขาใช้เวลาในเรื่องของการท่องเที่ยวเยอะนะครับ
อืม
หลายคนไม่ว่าจะเป็นตอนนี้อย่างในพื้นที่ของชลบุรีเนี่ย ชาติที่มา top 5 เลยก็คือทาง อังกฤษนะครับหรือทาง
ครับ
รัสเซียนะครับทางเกาหลี เยอรมันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นชาติที่มีความหลากหลายมากเพราะฉะนั้นการที่มีคนหลากหลายประเทศเนี่ยอยู่ใน
อืม
อาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องมีการติดต่อเชื่อมโยงกับคนประเทศเขา นะครับญาติพี่น้องทางนู้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะเดินทางเข้ามา ในประเทศหรือว่าในพื้นที่ของชลบุรีเนี่ยเรียกว่ามาถึงเมืองไทยปุ๊บต้องเข้าพื้นที่ของชลบุรีพัทยาก่อนเพราะว่าสามารถที่จะมาเยี่ยมญาติเยี่ยมเพื่อนฝูงได้อันนี้คือเราเรียกกันว่าเป็นเรื่องของกลุ่ม
อืม ครับ
expat หรือกลุ่มที่ คนต่างชาติที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย ส่วนหนึ่งอันนี้คือจุดแข็งซึ่งหลายจังหวัดเนี่ยไม่ได้มี expat สูงแต่เปอร์เซ็นต์ของ expat ในพื้นที่เราเนี่ยมีสูงถึงประมาณ
อืม
200,000 คน
โอ
นะครับที่เป็น้คนต่างชาติแล้วก็แน่นอนมีการเดินทางกลับไปกลับมาเชื่อมโยงกัน มาตลอดนะครับส่งลูกจากต่างชาติเข้ามาเรียนที่ชลบุรีเองก็มีเราจึงมีทั้งโรงเรียนนานาชาติเยอะมาก
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็มีโรงพยาบาลที่จะรองรับต่างชาติได้ หลายๆโรงพยาบาลเนี่ยมีแผนกที่พูดภาษาต่างชาติได้เลยนะครับแม้กระทั่งในหลังสุดเนี่ย
อืม
จากการที่มีนโยบายในการเปิดความสัมพันธ์กับทาง ประเทศในโซนตะวันออกกลางนะครับท่านคงทราบอยู่แล้วว่าเราจะมีการ
ครับ
ทำเชื่อมโยง ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากกลุ่มตะวันออกกลางเดินทางเข้ามาที่ตั้งใจจะเดินทางเข้ามาอีกอย่างเช่นกลุ่มทางประเทศทาง
อืม
กาตาร์ทางซาอุดิอาระเบียนะครับก็จะเข้ามาในพื้นที่แล้วก็
ครับ
โรงพยาบาลหรือโรงแรมในพื้นที่เนี่ยก็มีการจ้างงานจ้างคนที่สามารถจะพูดภาษาอาหรับได้ เข้ามาทำงานด้วยเพื่อรองรับคนนักท่องเที่ยวกลุ่มจากประเทศโซนนั้น
อืม
อันนี้ยังไม่รวมคนจีน
ครับ
คนญี่ปุ่นซึ่งเขามาทำงานหรือว่ามาทำ ในพื้นที่ของ EEC ที่เป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้ต้องกลับมาเพื่อที่จะ มาดูงานมาติดตามงานนะครับดังนั้น ในโครงการ Test and Go ในช่วงแรกที่เราเปิดประเทศเพื่อที่จะให้คนกลับเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นคนกลุ่มนี้ เข้ามาก่อนเพราะเขาทิ้งช่วงเวลาหายไปจากบ้านเราสักพักหนึ่งละมันเขาต้องกลับมาดู ผลงานการลงทุนต่างๆหรือ สิ่งที่เขาทำอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมไว้นะครับก็ติดตามงานของเขาส่วนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่ในขณะที่นักท่องเที่ยวอาจจะยังเข้ามาไม่เต็มที่แต่คนเหล่านี้ยังไงก็ต้องเข้ามาบ้านเราเพราะว่าเขาต้องมาทำธุรกิจอยู่นะครับขณะเดียวกันพอธุรกิจเข้ามาได้แล้วตัวเขานำร่องเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีคนที่เป็น กลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มญาติพี่น้องเนี่ยตามเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอันนี้คือจุดส่วนหนึ่งที่เราเชื่อว่าจุดแข็งของเราคือตัวเนี้ย ต่างชาติเข้ามาไม่ว่าจะเป็น นักลงทุนนักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยวแบบครอบครัวก็จะเข้ามารวมไปถึงการรักษาพยาบาลที่เข้ามาแล้วก็เรามีโรงพยาบาลที่มี
อืม
ความพร้อมในระดับนานาชาติอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับคุณหมอเก่งๆเยอะเลยแล้วก็
ครับ
พูดภาษาเขาได้ด้วยเยอะมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเรามีทั้งส่วนที่เราเรียกกันว่าเป็นฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ครบนะครับมันก็เลยทำให้ ชลบุรีหรือพัทยาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของพื้นที่ EEC ที่ครบตามความต้องการของคนที่จะมาเที่ยวได้จริงๆ
อืมแล้วทีนี้ครับทางทททเองเนี่ยมีแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวในปี65เนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
เราทำอยู่หลายเรื่องนะครับจริงๆแล้วบทบาทของททท.ที่ให้ทราบว่าเราก็ต้องโฟกัสหรือแยกออกเป็น2กลุ่มหลักก็คือกลุ่มคนไทยก่อนนะครับกับกลุ่มต่างชาติในขณะนี้ในขณะที่ต่างชาติยังเข้ามาไม่เต็มที่กลุ่มคนไทยก็คือกลุ่มที่เราจะต้องมานั่งดูกันว่า ใครคือกลุ่มเป้าหมายนะครับเขามาจากไหนกันและเขาต้องการอะไรเขาต้องการเที่ยวแบบไหนซึ่งผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นไปแล้วว่า เขามาเนี่ยคงคนไทยเองเนี่ยคุ้นกับพัทยาชลบุรีเนี่ยโอ้โหคุ้นกันเรียกว่ามาถ้าคนกรุงเทพก็มากันทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วแต่ตอนนี้เรากำลังต้องการทำกลุ่มคนไทยที่ เดินทางเข้ามาในวันธรรมดามากขึ้นถ้าเราไปดูสถิติเนี่ยเราจะเห็นว่า คนไทยหลายกลุ่มหลายคนหลาย พื้นที่เลยล่ะเวลามาพื้นที่เราเนี่ยมาพัทยามาชลบุรีเนี่ยมาวันธรรมดามากขึ้นอันนี้เราจะเห็นสถิติที่มันมีกราฟชี้ขึ้นนะครับ ดังนั้นส่วนนี้ก็คือเราจะทำโครงการที่เราเรียกกันว่าวันธรรมดาน่าเที่ยวขึ้นมาเป็นการฟื้นกันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ได้เที่ยวแค่ได้เสาร์อาทิตย์หรอกนะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะ ด้วยเรื่องของโควิดด้วยเรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ยเราอยากให้คนไทยเองเนี่ยกระจายการเดินทางท่องเที่ยวมาในช่วงวันธรรมดาอย่างน้อยก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องของการแออัดราคาห้องพักก็ไม่ได้สูงถ้าเทียบกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง เป็นนโยบายหลักในเรื่องของการโปรโมทเลยวันธรรมดายังสามารถทำได้ได้หลายอย่างมากครับแม้กระทั่ง กลุ่มที่มีตังค์กลุ่มคนตีกอล์ฟคนชอบกีฬากอล์ฟชอบกีฬาต่างๆซึ่ง พัทยาหรือชลบุรีเนี่ยมันเป็นเมืองสปอร์ตเมืองท่องเที่ยวด้านการกีฬาอยู่ละ นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งมาวันธรรมดาก็ยิ่งค่าใช้จ่ายถูกนะครับเหมาะสำหรับคนยุคนี้ที่เราต้อง save เงินในกระเป๋าเพื่อจะดูแลเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเราก็สามารถจะลด หรือว่าลดราคาหรือว่าทำเรื่องความคุ้มค่าให้เกิดให้มากที่สุดได้สำหรับคนไทยคนไทยจะให้ความสำคัญในเรื่องของ ความคุ้มค่าเรื่องราคานะครับนี่คือจุดแรกเรื่องที่2เองเนี่ยเราต้องการที่จะทำการ ให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีความเป็นระดับที่เราเรียกกันว่าเป็น High End หรือ Premium มากขึ้นนะครับนั่นก็คือหมายความว่า ทำยังไงถึงจะให้ มาแล้วเกิดความรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วไม่รู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงแต่จริงๆแล้วการจ่ายเพิ่มนั่นน่ะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสบการณ์ที่มันแบบ มีมูลค่าเรียกว่าเงินก็ซื้อไม่ได้อย่างนั้นดีกว่า ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าที่เราเคยทำมาแล้ว ยกตัวอย่างอย่างเช่นการท่องเที่ยวแบบเรือยอชต์อย่างเงี้ยฮะนั่งยอชต์เนี่ย แต่ก่อนเราเคยนึกว่าการมาเที่ยวแบบ ยอชต์เนี่ยเป็นเรื่องของคนมีตังค์อย่างเดียวเศรษฐีไฮโซแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับเรื่องของ
อืมครับ
คนไทยเนี่ยสามารถจะเที่ยวยอชต์ได้สบายๆมาเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงกันมาเลี้ยงปาร์ตี้ ฉลองวันเกิดฉลองวันรับปริญญาของวัยรุ่น จบกำลังจะได้งานใหม่เนี่ยมาเที่ยวนั่งเรือยอชต์ออกไปเที่ยวได้ละในราคาที่ เข้าถึงได้
อืม
นะครับไม่ได้ยากไม่ได้แพงจน ไม่ไปไม่ไหวไม่ใช่อันนี้คือราคาจับต้องได้จริงๆนะครับแล้วก็ มา ประโยชน์หนึ่งก็คือว่ามันใกล้กรุงเทพไงฮะอย่างที่บอกใกล้ที่ไหนที่ไหนเพราะฉะนั้นการเดินทางมาไม่แพงค่าที่พักก็ไม่ได้สูงเพราะฉะนั้นพอมาจ่ายในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์เหล่านี้มันก็เลยสามารถที่จะทำให้เรา มีความคุ้มค่ามากกว่าหลายๆพื้นที่ที่อาจจะเข้าถึงยากหน่อยนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ สำหรับตลาดต่างชาติเองเนี่ย เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่ จะต้องทำให้พื้นที่ของชลบุรีพัทยาเนี่ยครับมองว่าเป็นพื้นที่ที่ เรามีการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่า คุณพิธาอาจจะนึกถึงภาพที่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมาใช้จ่ายมากินมาเที่ยวแบบ มาใช้ทรัพยากรของเราอะแล้วก็กลับไปประเทศเขาเราไม่ต้องการให้เกิดภาพอย่างนั้น
ครับ
แล้วสิ่งที่เข้ามาถึงเนี่ยเขาสามารถจะเข้ามาทำอะไรที่มันมีความหลากหลายในเชิงความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น
อื ม
กิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเช่นมาถึงแล้วเนี่ยอาจจะต้อง มีการออกไป ปล่อยสัตว์น้ำปล่อยปูขึ้นสู่
ครับ
เข้าสู่เกาะเข้าสู่ทะเลปลูกปะการังหรือว่า ปลูกปะการังเทียมนะครับหรือว่าทำอะไรที่เป็นกิจกรรมในการที่แสดงถึงความรับผิดชอบอันนี้คือเราพยายามจะ ทำให้เขามีความประทับใจกลับไปแล้วก็อยากจะกลับมาอีกอยากจะกลับมาพอทำเสร็จแล้วเนี่ยปีหน้าอาจจะกลับมาก็มาดูไอ้ผลงานสิ่งที่เคยทำอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยว อย่างยั่งยืนหรือการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบที่ต่างชาติเองเขาต้องร่วมรับผิดชอบกับเรานะครับในการที่มาเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามาใช้ทรัพยากรของเราแล้วกลับไป นะครับนี่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ททท.จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้ในปีข้างหน้านะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองก็คือจะเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ตลาดหรือกลุ่มเป้าหมายท่องเที่ยวครับ เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของชลบุรีพัทยาแล้วก็ EEC กระจายตัวออกไปเนี่ยอย่างครบ วงจรมากขึ้นนั่นก็คือหมายความว่าเราเองพยายามจะทำในเรื่องของการ หาลูกค้าใหม่ๆมาจากพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่ยังไม่เคยมานะครับยังไม่รู้จักอาจจะมีการ ทำตลาดเรียกว่า ร่วมกับททท.ในต่างประเทศทำเที่ยวบินเหมาลำเช่ามาลงในพื้นที่ของสนามบินหรือท่าอากาศยาน ที่อู่ตะเภาซึ่งมีความพร้อมที่จะรองรับได้
ท่านผอพอจะแนะนำพื้นที่ท่องเที่ยวเชื่อมโยงที่นอกเหนือจากโซนตรงนี้ไหมฮะว่านอกจากทางทะเลละมีพื้นที่จุดไหนบ้างที่น่าสนใจที่น่าจะไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆได้การท่องเที่ยว
ครับ จริงๆแล้ว คงเล่าไม่หมดนะครับเพราะเยอะจริงๆฮะเพราะจริงๆขณะเดียวกันเนี่ยนักท่องเที่ยวเองในยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยเริ่มที่จะหาข้อมูลเองหาข้อมูลจากอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะออกไป หามุมมองใหม่ขึ้นมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่จะทำอยู่ททท.เองกำลังมองว่า เรื่องของ unseen ที่เคยเป็น unseen แหล่งท่องเที่ยว unseen นะครับคือที่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักหรือรู้จักไม่พอเนี่ยเราจะมีการทยอยโปรโมทขึ้นมาหรือว่าหาที่มุมมองใหม่ๆออกมาซึ่งแน่นอนว่าแหล่งเที่ยว unseen อาจจะไม่ได้มีความพร้อมมากเท่าไหร่เหมือนกับท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งเที่ยวหลัก อยู่แล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวเองเนี่ยถ้าอยากจะไปเห็นอะไรใหม่ๆในมุมมองที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็ต้องออกไปยอมอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะลำบากนิดนึงอาจจะไม่ได้มีครบมีร้านอาหารครบทุกอย่างไม่ได้เดินทางสะดวกแต่ว่าเหล่านั้นน่ะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เขาจะได้ออกไปเห็น ซึ่งส่วนหนึ่งผมว่าการมาพัทยาเนี่ยแน่นอนมันมาแล้วได้เที่ยวแน่นอนแต่พอเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ย พัทยาเป็นเหมือน springboard นะครับมาถึงแล้วก็สามารถที่จะสปริงตัวเองออกไปเด้งออกไปที่นู่นที่นี่ในที่ที่ยังไม่เคยเห็นได้อันนี้คือข้อดีที่ผมมองว่าในอนาคตเราจะเจอนักท่องเที่ยวแบบนี้เยอะขึ้นในพัทยาคือพอมาพัทยาปุ๊บอาจจะพักอยู่สักวันสองวันแล้วก็ ขออยู่ต่อแทนที่จะกลับเนี่ยเอาละไม่กลับละเปลี่ยนใจแต่ไปเที่ยวศรีราชาต่อไปเที่ยวสัตหีบต่อไปเที่ยวอำเภอนู้นอำเภอนี้ที่ยังไม่เคยไปนะครับก็ผมว่าถือว่าเป็น เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ททท.ในฐานะที่เราทำงานเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเราอยากจะให้เกิดขึ้นการเดินทางเชื่อมโยงออกไปยังพื้นที่อื่นใกล้เคียงมากขึ้นครับ
ประเด็นท้ายครับผอ.อยากที่จะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านเป็นคนไทยที่ดูอยู่ตอนนี้ในพื้นที่ภาคกลางครับเชิญครับ
ก็คงต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็น สิ่งที่เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับปัจจัยที่5เลยก็ได้ของคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในยุคนี้เนี่ยซึ่ง เราเองเจอกับภาวะ ความเครียดเรื่องของ เศรษฐกิจก็ตามเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนอาจจะไม่สะดวกไม่ได้คล่องตัวเหมือนแต่ก่อนแต่การท่องเที่ยวยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะ เข้ามาช่วยเยียวยาได้ทุกอย่างนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากว่าในการที่จะ เราอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะ ต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคนี้ความเครียดเยอะออกมาเที่ยวกันนะครับรับรองว่า ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปได้นะครับแล้วก็เราจะได้เห็นมุมมองใหม่ได้เห็นโลกในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วก็เราเองจะมีพลังในการที่จะทำงานหรือสู้ชีวิตต่อไปนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าในพื้นที่ของชลบุรีพัทยาเนี่ยนะครับหรือทั้งจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยยังมีอีกหลายมุมมาก ที่รอคอยอยู่อยากจะให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาเที่ยวนะครับก็ลองตัดสินใจได้ถ้าหากว่ายังไม่รู้ว่าจะมาเที่ยวที่ไหนดีปรึกษากับทางททท.ได้เรายินดีครับยินดีมากๆเลยครับ
ครับผมทั้งหมดก็ถือว่าจริงๆยังมีอีกเยอะนะครับยังไม่ครบจบกระบวนความนะครับแล้วก็ถือว่ามีความหลากหลาย จริงๆในพื้นที่ของพัทยานะครับแล้วในโอกาสต่อไปเดี๋ยวคงได้รบกวนท่านผอ.อีกนะครับ
ยินดีครับ
ครับวันนี้ครับนักข่าวขอบคุณท่านผอ.ททท.สำนักงานพัทยามากครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะครับผมกับท่านผอ.ครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ